ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้กำลังรอลุ้นหวยกันอยู่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับ
เยอะเยอะกาสะปูจงถูกหวยปูจงถูกหวย ยายยาย กระถาถูกหวยด้วยกระถานี่
ครับท่านผู้ชมครับ เลขเลขท้ายสองตัวครับ กำลังลุ้นหวยกันอยู่ครับ นี่ครับ
โอเคเด้อ
เยอะเย อุอากาสะ
รอลุ้นหวยกันครับ
สองตัว งวดวันที่หนึ่ง
เลขอย่างน้อยนี่
พันห้าร้อยหกสิบห้า เลขที่ออก
เย
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดครับเต็มเต็มครับศูนย์เจ็ด ปูเรียนครับขอดูหนะครับ ถูกกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ คำแก้วก็ถูกอีกแล้วครับศูนย์เจ็ดครับ เอ้าเอ้า เย้ ครับ แก้วขอดูหน่อยครับแก้วครับแก้วขอดูหน่อยถูกอีกแล้ว
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะคะเลขนี่ไปขอ
ครับ
แม่ฮันนี่ค่ะ
เน่เน่เน่
ใช่ใช่ใช่น้องกรณ์น้องกรณ์ก็ถูก ถูกกันทั่วหน้าเลยครับ
ถูกสิบใบสิบใบศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ครับนี่ผู้เรียนถูกสิบใบเดี๋ยวเดี๋ยวผู้เรียนขอดูหน่อย สิบใบ เยี่ยมขอแสดงความยินดีด้วยครับ นี่ครับถูกกันทั่วหน้าเลยครับ เรียกว่าถูกหวยกันทุกคนเลย นนนนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอลุ้นลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันครับ ไอ้ก่อนก็ถูก
อุเย่เฮ้ยอุเย่อุเย่ กระถาได้ผลไหมกระถา
คาถาได้ผลเยี่ยม
กระถาได้ผล เนี่ยอยู่ตรงนี้ เราสลิมมือสำลัก
ใช่กับบ้านนี่เป็นยังโชว์ไหม
ครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับที่ถูกหวยครับ
ที่สุดท้ายนู่น
กันทั่วหน้า
ครับ
แม่ครับไอ้ทุก
เลขแม่ฮันนี่ใช่ไหมแก้ว
แม่ฮันนี่ขอได้สามศูนย์เจ็ด
ใช่ใช่
น้องกรก็ฝันว่าห้าเจ็ดศูนย์
ใช่ใช่
ที่เขียนให้ห้าเจ็ดศูนย์
ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็มีอีกหลายๆที่
ใต้ดินด้วยใต้ดินด้วย
นี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ไง มันออกศูนย์เจ็ด
ครับ
เออ
ดีครับ ก็คือพากันพากันดีใจครับ เพราะว่าเลขศูนย์เจ็ดนี่คือเลขที่บ่อันพร้อมครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อเป็นอะไรลูก
อ่า ผู้เรือนครับถือร้ายครับสิบใบวิ่งไปพุ่นแล้วครับ วิ่งไปพุ่นแล้วครับท่านผู้ชม นี่น้องดาครับน้องดาก็ถูกคือกันครับน้องดา ครับนี่ครับเดี๋ยวน้องดาเขาดูหน่อยครับ
บ้านเขาพูดไหนคุณรอยโบยเลยคุณรอยโบ
นี่ครับถูกกันทั่วหน้าครับของน้องดาครับ ครับ
ก่อนคำแก้วนี่จัดหนักเลย
ครับ
แม่ไปขอแม่มากเนาะ
ครับ
พี่ดาวได้กี่ใบ
ได้เยอะเลย
ครับ
ศูนย์เจ็ด
อ่าน้องดารู้สึกยังไงครับ
ก้นนะหนอ
ดีใจมากค่ะ
คุณรอยนะก้นนะหนอ
จับปลาเต็มกระบะรถไง
ใช่ใช่
ฝันว่าเขาจับปลาได้เต็มกระบะรถ
ที่ลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูเนาะขอแสดงความ
เอาเธอไม่ถูก
ขอขอแสดงความยินดีด้วยนะ
แล้วตอนก็ถูกเยอะ
ครับครับ
ถูก
ไหม
ครับ
หน้า
ครับ
ผมฟังรถไถด้วย
เอาตาไม่ได้ซื้อ บุญเรือนก็
ผู้เรียนถูกสิบใบ
กระถาไงกระถาผู้เรื่องไง
บุญเรือนไม่บุญเรือนเกี่ยวมา
เยอะเยอะกาสา
เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นสามตัวแล้วค่ะ
ครับครับ
สามตัวต่อ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ผู้เรียนเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะเลขท้ายสามตัว
เจ็ดศูนย์ของพี่เลยนะ
ครับ
ไม่ได้หรอมันไม่ได้ นี่ไงมันมีอยู่ดิ
คือโต๊ะคือบอกพี่ได้ห้าร้อย
ไหน
นี่ไง
แม่แม่
โต๊ะสองตัวบนโต๊ะสองตัวล่างสองร้อย
ครับ
เจ็ดผมนาก็จุดได้ถึงเจ็ดเหมือนกันเนาะ
ใช่
นาจุดได้
สามตัวบนไง
เจ็ดสามศูนย์
สองตัวบน
ได้สามสองเจ็ด
ครับ
มันออกคำเกี่ยวไปขอแรกเนาะ
ครับ
สองร้อยเนาะ
แม่ฮันนี่ก็ให้เลยเนาะ
โต๊ะสองตัวล่างไหนนี่เลขอะไร
ในหมด
ก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
นี่นะเป็นอันนี้นะแปดเจ็ดศูนย์
ก็โต๊ะสองตัวล่าง
น้องรักจะ
เหรอ
เออได้อยู่มั้ย
ครับรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดแต่มันก็เดียวกันนั่นแหละ
ได้ได้เท่าไหร่
ได้ยี่สิบห้าบาทใบหนึ่ง
เอาเอากี่เดี๋ยวอยากได้ได้ไหมวันเนี้ย
สามเซิร์ฟ
อ่า
เฮ้ยกรอบเพชรเอ้ย
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
อะไรมึงให้กูลูกกูติดโควิดมา
ไง
มากูจะไปดูลูกกูหมดเงินไปด้วยนะ
อันนี้ครับกำลัง
เครียดจะตายหายแล้วนะว่าลูกหยุดขายตรงนี้กูจะไปที่นู่นกูจะตายหาทางไหนเอาอะไรกินนะ
ลอตเตอรี่อยู่นะ
ที่งั้นที่นั่นตักตักขึ้นมันเจ็บนะไอ้มันเต้าไอ้เงือบไอ้
มาแล้วรางวัลที่หนึ่ง
รอดเลย
เอาเสียเลยไอ้
ดีใจจนถึง
ดีใจนะออกเลยฝันแต่กินนมเจ็ดมันรุนไปแล้ว
มาเลยพันสี่
คือจะสู้เนี่ยผู้คือจะสู้หน่อยเนี่ยศูนย์
อ่าผู้เรียนผู้เรียน
โอ้ย
ท่องท่องคาถาอีกให้หน่อยท่องคาถาอีกใจอีก เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง
อุเยอะเยอุอะกาสะผู้จะถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้าน
สาธุครับ
ให้ถูกหน่อยก็ทั้งบนทั้งล่างอ่ะกูไม่ถูกลอตเตอรี่ไม่เป็น
เสียใจด้วยล่ะให้ว่าทุกขบาท
กลัวมันบอกเถอะกูจะคืนคุณ
ไอ้เงี้ยไปดาว
ครับ
อะไรตัวเอง
คำแก้วก็ถูกอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเลขแม่ฮันนี่ครับเข่าตรงๆเลยครับท่านผู้ชม คำแก้วจุดธูปได้สามศูนย์เจ็ดครับสามศูนย์เจ็ดครับ เลขก็ถือว่าเข่าตรงๆครับแม่ให้โชคครับ ครับ
เย อะเย
เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ
ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับท่านผู้ชมครับ เก้าศูนย์ห้า ถูกแล้วครับ
ทำไมทำไมทำไมเจ้าตำรวจฉัน
เก้าศูนย์ห้า เลขของน้องกรฝันครับท่านผู้ชมครับ ใช่ น้องกรซื้ออะไร ซื้อศูนย์ห้าได้ไหมเพราะว่าบ้านเลขที่น้องกรเนาะ บ้านเลขที่น้องกรเนาะศูนย์ห้า
เก้ามา ไม่แม่นเลยหลักร้อยยังเนี่ย
กอนน่ะน้องกอนน่ะเขาฝันมาในบ้านเขาเนาะบ้านเลขที่ห้าสิบแล้วผีมาเขียนเลขให้ห้าเจ็ดศูนย์
ใช่ แล้วก็แม่
บนข้างล่างเลย
อ่าเลขของแม่แม่อะไรนะแม่แม่ทองม้วน
ยาย
ยายคุณยายทองม้วน
มีคนเอาเงินให้แกร้อยห้าสิบบาท แล้วปู่ยอดก็บอกว่า ศูนย์หนึ่งห้า
ใช่
เก้าศูนย์ห้าใช่ไหม
เออเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
กันทั่วหน้าเนาะค่ะ
ครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนครับท่านผู้ชมครับ ยายบวชก็ถูก นี่นี่ยายบวช
จริงเนี่ย
ทางนู้นก็ถูก
สามตัว
ครับ
สามตัวลูก
และ